เอาละครับวันนี้ตามหามานานแล้วครับโอ้โหรถคันนี้ก็10 ปีแล้ววันนี้ความเก่าแก่ของหามานานแล้วครับเพิ่งจะมาถูกใจเจอเอาบูลวัน สินค้า ชั้นหนึ่งจากเกาหลี นำเข้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่ทำความสะอาดเบาะครับจะเห็นเป็นสีเป็นคราบดำๆอยู่เนี่ยนะครับซึ่งมันอาจจะไม่มากหรอกเพราะว่า รักและดูแลมาตลอดเนี่ยมันก็อาจแต่มันก็เก่าลงตามสภาพมันเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจะเห็นคราบดำๆคราบพวกนี้ครับเป็นคราบที่กางเกงยีนผมใส่เองประจำ <laughs> เพราะผมใส่ยีนจน เป็นประจำเนี่ยจะเห็นว่ามันมีคราบดำๆอย่างเงี้ยติดอยู่เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกันจะทำช่วงนี้ก่อนช่วงนี้ก่อนนี่ให้เห็นสองช่วงนี้นะครับแล้วเทียบดูกับอันนี้ที่ยังไม่ได้ทำอันนี้ยังไม่ได้ทำทำอันนี้ดู นะครับฉีดเลย ปึ๊บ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 ฉีดเข้าไปเลยครับ ฉีดเข้าไปเลยนี่ที่เราจะทำเราก็ฉีดลงไป แค่นี้เองพอฉีดเสร็จเราก็จัดการเอาผ้าสะอาดเช็ดได้เลย เช็ดเลยครับ อ้าวมาดูกันนะครับน่าเห็นแล้วคราวนี้ ความแตกต่าง <laughs> นี่อันนี้คือทำแล้วส่วนอันนี้เห็นไหมครับ มันจะคล้ำเนี่ยสีมันจะคล้ำมันจะคล้ำกว่าเปื้อนกว่าเห็นไหมครับเนี่ยคราบความเปื้อนยังอยู่เดี๋ยวจะมาทำเซตนี้อีก มาทำ นะครับ ฉีดให้ทั่วเลย ที่เราจะทำ ฉีดแล้ว เช็ด เนี่ยเช็ดแค่นี้เอง ไม่ต้อง ใช้แปรงไม่ต้องใช้อะไรขัดครับเช็ดแค่นี้เองเห็นไหมครับเห็นถึงความเอี่ยม เห็นไหมครับดูสีจากตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้ยังดำอยู่เลยเห็นไหมตรงนี้ขาวแล้ว ตรงนี้เริ่มขาวแล้วเห็นไหมครับขาวแล้วตรงนี้ยังมีคล้ำอยู่เห็นไหมเดี๋ยวเราเช็ดออกเช็ดเอาความดำออก <laughs> เอาเช็ดออกแล้วคราวนี้ สะอาดแล้วครับโอ้ย เยี่ยมแค่นี้เองเยี่ยม สุดยอดง่ายมากโอ้โห เอ้ย ใช้ได้หมดนะครับที่เป็นพลาสติกแดชบอร์ด แผงข้างหน้าเนี่ยใช้ได้หมดครับเช็ดได้หมดทำความสะอาดได้หมดเลย โอ้สุดยอดเลยครับเมื่อกี้นี้ยัง มีคราบกางเกงยีนอยู่เลยเนี่ยข้างเบาะนี่ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวมันจะมาให้ดูที่ผ้าครับที่มันจะติดมาที่ผ้านี่ <laughs> นี่ เขียวเลยเห็นไหม เยี่ยมเยอะเลยโอ้โหสุดยอด ดีมากครับโอ้ย ถ้าใคร เป็นเหมือนของผมนะครับวันเลย bullone เลยนะครับอย่านี่ bullone เห็นไหมครับ bullone จัดการช่วยเหลือคุณได้อ้าวตรงบนนิ่งหน่อยนึงทำความสะอาดให้ทั่วทำได้ให้ทั่วเบาะ เอาให้ทั่วให้เสมอกัน นะครับ มา เสร็จแล้วถู ถูถูถูแค่นี้เองเช็ดแล้วถู ไม่ต้องทำอะไรมากอ๋อเฮอ เห็นไหมครับเอี่ยม เอี่ยม เบาะเอี่ยมขึ้นมาทันทีโอ้โหสุดยอด นี่เห็นไหมครับ นี่ โอ้โห รู้สึกว่ามันเป็นเบาะที่เป็นความใหม่ขึ้นมาทันทีโอ้ โห สุดยอดเลยอย่างนี้นะครับ ง่ายมากสำหรับการบำรุงดูแลรักษารถ แค่นี้เบาะผมเยี่ยมเยี่ยมยอด เย่สุดยอดสุดยอด ขอบคุณบูลวัน